เพื่อให้เราไม่อยากกระพิดปฏิบททัติทมเรียกว่าพยามาณนะนั่งลงไปนี่จะคันจุบคันยิบนะนั่งลงไปนี่จะอะไรเป็นอะไรไตเต็มตัวไต่เต็มหน้าเหมือนอะไรทิ่มแทงนะนั่งลงไปไม่รู้อะไรนพวกนี้เรียกว่าพยามาณน,นะมันจะมีเหตุการณ์ที่ไม่อยากให้เราทำไม่อยากให้เราฝึก สังเกตดูเถอะนะคนเริ่มจะทำความดีจะมีเรื่องราวนะคนเริ่มจะทำบุญทำทานเนี่ยจะมีใครเข้ามาก่อกวนเลยนะพระอาจารย์สมภพถวายกุฏิหลังเดียวลดความเลยเห็นไหมเออเนี่ยเท่านีบอกว่าเวลาคนจะบวชนะ่ะจะมีอุบัติเหตุสังเกตดูสินะแล้วก็เป็นเรื่องจริงด้วยนะอย่างพี่ชายโูบาเนี่ยจะบวชอยู่แล้วเนี่ย ไปซื้อกาแฟอเมซอนไอพื้นกาแฟอเมซอนน่ะทันลมขานี่ยเบิกเลยไม้มันเสียบมันเป็นไปได้ยังไงอ่ะจะบวชอยู่แล้วเนี่ยนะจะรังก็จะไปเข้าหน้ากันเนี่ยนะดูสิมันไม่ให้มันจะทำลายไม่ให้บวชนะแล้วก็ไปบวชอ่ะไม่สนนะบวชเลยนะมันจะขัดขวางทุกอย่างนะมันจะทำให้เราเป็นอย่างนั้นจริง ยิ่งเราหั<า>ก,<า>กเลยนะนะจะจะเดินจงกรมมันจะเอาเรื่องราวมาแล้วไม่ให้เราเดินจะนั่งสมาธิมันก็จะไม่ให้เรานั่งพอเรานั่งปุ๊บมันก็จะเริ่มมีสภาวะที่มาบีบคั้นเราแน่นตรงนั้นแน่นตรงนี้นะมีความคิดเห็นมาบีบคั้นมีเหมือนมแมลงมากัดมาโอ้สารพัดนะอย่าไปเชื่อมันสวนมันเลยยอมตายว่างี้แล้วแต่มันจะเป็นนะเราจะเป็นผู้ดูผู้รู้จากมัน เป็นไปเลยนะเราจะอยู่กับลมอะไรจะเกิดขึ้นก็ตามเราจะเกาะลมเข้าไว้สิ่งนั้นจะเกิดเราจะเกาะลมเข้าไว้เราจะไม่ถอยเราจะเป็นผู้สู้ไม่ถอยเยเดี๋ยวมันก็หายมันจะมันจะหายไปหมดของพวกนี้ไม่เกิดอีกถ้าเราชนะมันจะไม่เกิดอีกมันจะหายหมดไม่เหลือ